เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 11:05 น.อนุทินยืนยันไม่ต้องล็อกดาวน์พื้นที่อื่นไม่งัดกฎหมายเข้มขึ้นชี้อยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินอยู่แล้วพร้อมย้ำอุปกรณ์ทางการแพทย์มีเพียงพอขณะเขาดาวปีใหม่รอประเมินอีกครั้ง 11:19 น.มวลชนให้กำลังใจทรายเพนกวินและพวกเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามมาตรา 112 ที่สน.บางเขนตำรวจเข้มขอใส่หน้ากากอนามัย 11:32 น.นายกรัฐมนตรีห่วงผลกระทบเศรษฐกิจล็อกดาวน์สมุทรสาครรอประเมินสุพัฒนพงษ์ยืนยันพร้อมดูแล 11:44 น.พรรคประชาธิปัตย์ขอบคุณทุกคะแนนเสียงของประชาชนขณะแสดงความยินดีและพร้อมทำงานร่วมกันกับผู้ชนะการเลือกตั้งอบจ.ในทุกจังหวัดเต็มที่ ล่าสุด 11:50 น.กรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมค้านสร้างอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 ใหม่หน้าสภาเสนอใช้องค์เดิมจากสภาเก่าชี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup